เกิดฝนตกหนักในเขตอำเภอขาณุวรลักษบุรีโอ้เกิดซ้ำอีกแล้ว
บ้านเรือนประชาชนถูกลมพัด
2 ตำบล
ใช่ค่ะ
หลังฝนตกนะฮะกองพลทหารราบที่ 4 ส่วนแยกที่ 1นำกำลังทหารลงไปช่วยเหลือประชาชน ที่หมู่ 9 ตำบลวังหามแหพบว่าบ้านเรือนเสียหายไป 7 หลัง หลังคาหายเนี่ยนะฮะ
ใช่
ขณะที่ ตำบลโค้งไผ่บ้านเรือนเสียหายไปอีก 18 หลังคาเรือนไฟดับทั้งหมู่บ้าน
ค่ะ
ชาวบ้านต้องจุดตะเกียงอยู่กันเนี่ยนะฮะ
จุดเทียนจุดตะเกียงกันนะคะ
บางหลังถูกต้นไม้ล้มทับ
บางหลังนี่ ใช่จนบ้านนี่เกือบจะพังทั้งหลังเลยค่ะส่วนหลังคาที่เสียหายก็คือถูกลมพายุพัดปลิวหายไปนะคะ
วัดวังน้ำพุศาลาการประเรียนถูกพายุจนยุบลงมากองกับพื้นทั้งหลัง
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องเร่งเข้ามาช่วยแก้ไขเพราะว่าไฟดับหมดเลยค่ะ
ส่วนที่หมู่ 7 ตำบลโค้งไผ่นะฮะบ้านเสียหายไปอีก 5 หลังนะครับ
ก็ยังเคราะห์ดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ
นี่คือกำแพงเพชรนะครับปีนี้โดนบ่อยนะกำแพงเพชรเนี่ย
ค่ะ